สวัสดีค่ะ พบกับเมย์อีกครั้งในรายการ NBTC Sign Talk รายการภาษามือเพื่อการสื่อสาร ในสังคมยุคดิจิทัล ทำให้ชีวิตของทุกคนต้องเปิดรับสื่อจากหลากหลายช่องทาง การมีวิจารณญาณในการเปิดรับสื่อ จึงเป็นเรื่องสำคัญจำเป็น ซึ่งต้องมาจากทักษะความรู้เท่าทันที่ผสมผสานกัน ในเรื่องของดิจิทัล และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ซึ่งย่อมาจาก Artificial Intelligence เพื่อเพิ่มความสามารถในการรับมือกับภัยออนไลน์ ที่มีการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในระดับมืออาชีพมากขึ้น Deepfake คืออะไร Deepfake คือ หนึ่งในเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการหลอกลวงจากแก๊งมิจฉาชีพออนไลน์อยู่บ่อยครั้ง โดยการปลอมเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือปลอมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อใช้ชักจูงให้เกิดความน่าเชื่อถือ จนนำไปสู่การหลอกลวงในหลายรูปแบบ เนื่องมาจากความสามารถในการสร้างภาพและเสียง ที่เสมือนคนจริงมากจนแยกไม่ออก และกลายเป็นประเด็นที่หลายคนตั้งคำถามว่า สิ่งที่เราเห็นและได้ยินอยู่ในขณะนี้ เป็นเรื่องจริง หรือหลอกลวงกันแน่ เราจะรู้ได้อย่างไร เอ ไอ Deepfake คืออะไร เอ ไอ Deepfake คือ เทคโนโลยีที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ โดยใช้เทคโนโลยีการเรียนรู้เชิงลึก มาวิเคราะห์ และประมวลผลข้อมูล เพื่อสร้างสื่อต่างๆ เช่น รูปภาพ วิดีโอ เสียง และข้อความ ให้ดูสมจริง และใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุด ภาพไหนคือ เอ ไอ คุณผู้ชมคิดว่าคลิปไหนเป็นคนจริงหรือ เอ ไอ คะ ด้านขวาคือ เอ ไอ ค่ะ จะเห็นว่าคลิปนี้ยากต่อการแยกแยะว่าเป็นคนจริงหรือเป็น เอ ไอ ใช่ไหมคะ ซึ่งนี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนทั่วไปถูกหลอกลวงจากแก๊งมิจฉาชีพนั่นเอง ลักษณะของ เอ ไอ Deepfake เอ ไอ Deepfake แบ่งออกเป็น สอง รูปแบบหลักๆ คือ หนึ่ง การปลอมแค่บางส่วน Fake Wrap คือการเอาใบหน้าของคนที่ต้องการจะปลอม มาแปะบนใบหน้าของมิจฉาชีพ และพยายามเลียนแบบพฤติกรรมและเสียงให้เหมือนคนคนนั้น สอง การปลอมทั้งหมด Fake Reenactment คือการใช้ เอ ไอ เรียนรู้พฤติกรรมและเลียนแบบ เช่น การยิ้ม กระพริบตา การขยับปาก และสร้างเสียงสังเคราะห์ของคนคนนั้น โดยคนที่มักตกเป็นเหยื่อของการเลียนแบบบุคคลมีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆ เช่น นักลงทุน ตำรวจ พนักงานธนาคาร เป็นต้น วิธีสังเกตสื่อว่าสร้างจาก เอ ไอ หรือไม่ การสังเกตสื่อต่างๆ ว่าเป็นเรื่องจริงหรือ เอ ไอ สร้างขึ้นนั้น ให้สังเกตจากลักษณะทางกายภาพเป็นหลักสำคัญ ดังนี้ การเคลื่อนไหวใบหน้าและร่างกาย เช่น จมูกไม่หันไปตามใบหน้า หรือสังเกตใบหน้าที่ขาดอารมณ์ร่วม ไม่สอดคล้องกับเนื้อหาที่กำลังพูดอยู่นั่นเอง การกระพริบตาที่ไม่เป็นธรรมชาติ คือ กระพริบตาเร็วเกินไป มากเกินไป หรือไม่กระพริบตาเลย เพราะการเลียนแบบการเคลื่อนไหวของดวงตาเป็นเรื่องยาก ลักษณะปากและฟันที่ขยับไม่เป็นธรรมชาติ การขยับปากที่ไม่ตรงกับเสียงที่พูด และมีน้ำเสียงที่ราบเรียบเกินไป รวมทั้งมีการใช้เสียงหรือคำพูดที่เว้นวรรคไม่เหมาะสม รายละเอียดอื่นๆ เช่น แสงเงาที่ดูไม่เหมือนจริง สีผิวหรือใบหน้าที่ไม่สอดคล้องกัน เส้นผมที่ชี้ฟูมากเกินไป และควรสังเกตตำหนิบนผิวหนัง เช่น ไฝ รอยเหี่ยวย่นตามอายุ ว่าตรงกับความเป็นจริงหรือไม่ด้วย ช่วงท้ายของรายการ NBTC Sign Talk เมย์จะมาสอนคำศัพท์ภาษามือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ให้ทุกคนได้รับทราบกันค่ะ ปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence เอ ไอ เอ ไอ Deepfake การปลอมแค่บางส่วน Fake Wrap การปลอมทั้งหมด Fake Reenactment เสียงสังเคราะห์ ลักษณะทางกายภาพ เทคโนโลยีการเรียนรู้เชิงลึก แก๊งมิจฉาชีพยังคงพัฒนา เอ ไอ Deepfake ให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อการหลอกลวงที่แนบเนียนยิ่งขึ้น ดังนั้นทุกท่านควรศึกษาข้อมูล และติดตามข่าวสารอยู่เป็นประจำ เพื่อติดอาวุธทางปัญญาให้กับตนเองอยู่เสมอ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพนะคะ ท่านสามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆ เกี่ยวกับการใช้บริการโทรคมนาคมของสำนักงาน กสทช.ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ที ซี พี และ Facebook ชุมชนคนใช้โทรคมนาคม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ